เฉพาะร้านยานะครับ สี่หมื่น กว่าล้านจริงดูใหญ่มาก ในช่วงที่ผ่านมาคือตอนนี้เราขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของตลาดแล้ว อยู่ประมาณ สองพัน กว่าล้าน ถ้าคิดเป็นแค่ยาเนี่ยก็มาสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สัก แปดร้อย ล้าน แปดร้อย ล้านจาก สี่หมื่น ล้านนี่คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่นิดเดียวสัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เอง นี่คือผู้เล่นเบอร์หนึ่งของตลาดนะฮะ มี market share สองเปอร์เซ็นต์ ถ้าในแง่ธุรกิจอ่ะ ถ้าเป็น ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วเนอะ มันควรเปิดร้านโดยไม่มีเภสัช ไม่ต้องเสียค่าคนกำไรเยอะกว่าเยอะ แต่อย่างที่บอกว่าพอเราเป็นเภสัชเราบอกจุดยืนมันคือความปลอดภัยของผู้บริโภคสำคัญที่สุด คุณภาพที่ดีที่สุดสำคัญที่สุด และพอจุดยืนเนี้ยมาทำให้ณวันนี้เราขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งได้ ก็อยากบอกน้องเหมือนกันว่า จุดยืนสำคัญกว่า พอความรู้สึกของผู้บริโภคที่ดีต่อเราว่า เอ้ย เรามีความจริงใจเนาะ เราจ่ายยาที่ที่ดีให้เขาอะฮะ เขาจะอยู่กับเราตลอด มันไม่ใช่เรื่องของราคาอย่างเดียว จริงบริษัทเราเป็นบริษัท Healthlead จำกัดมหาชนนะครับ ก็คือมีบริษัทในในเครืออยู่ สอง บริษัท คือบริษัท iCare Health จำกัดที่ทำธุรกิจร้านขายยาเลยนะครับ ภายใต้แบรนด์ Pharmax iCare แล้วก็ Superduck นะครับ อีกบริษัทหนึ่งบริษัท Healthineers จำกัดทำเรื่องของนวัตกรรมเกี่ยวกับสุขภาพนะครับ ก็เจ้าที่มาจริงเรามาจากร้านขายยาก่อนนะครับ ก็เริ่มต้นเนี่ยก็คือเกิดจากเภสัชกรท่านหนึ่งก็คือคุณพัทยานะครับ ท่านเป็นอาจารย์มหาลัยมาก่อนนะครับ แนวคิดคืออยากให้เป็นร้านยาที่เป็นที่พึ่งของประชาชนจริงๆ ก็คือไม่ใช่แค่คุณแบบซื้อมาแล้วขายไปเหมือนขายของ แต่อยากให้มันเป็นที่ที่ใช้วิชาชีพเภสัชนะครับ เพื่อคนไข้จริงๆนะฮะ ก็เลยเป็นที่มาของร้านยาในเครือเรา เพราะงั้นย้อนกลับไป ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วเนี่ย เราก็จะเห็นร้านยาหลายๆร้านเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีเภสัชนะฮะ ใครก็ได้หยิบยาให้ได้หมดเลย แต่ที่นี่จะไม่ใช่ ที่นี่ยาเนี่ยจะจ่ายโดยเภสัชกรเท่านั้น ค่อนข้างชัดตั้งแต่ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วนะครับ แล้วก็จ่ายยาตามหลักวิชาการเลย อันนี้คือ keyword ที่เราให้กับในองค์กรเลย ตั้งแต่สัก ยี่สิบ กว่าปีแล้วถึงปัจจุบันก็จะเหมือนกัน จ่ายยาตามหลักวิชาการ เน้นหายเป็นหลักนะครับ
แล้วจุดแข็งเนี้ยค่ะที่ว่าต้องจ่ายตามเอ่อเภสัชกรทั้งให้คำปรึกษาแล้วก็แบบตามหลักของเราอะไรอย่างเงี้ยมันมีความโดดเด่นยังไงบ้างคะอยากให้ขยายความเพิ่ม
ครับ ย้อนที่ย้อนกลับไปสัก ยี่สิบ กว่าปีก่อนเนี่ยครับ อย่างที่บอกว่าร้านยาไม่ได้มีเภสัชอยู่ตลอดนะครับ การที่เรามีเภสัชอยู่ตลอดจ่ายยาตามวิชาการเนี่ย มันมีทั้งข้อดีและข้อไม่ดีด้วย ข้อดีก็คือภาพลักษณ์ขององค์กรมันจะชัด คือแต่ก่อนเนี่ยคนก็เหมือนจะไม่ได้ซีเรียสว่ายาต้องจ่ายโดยเภสัชด้วยซ้ำนะครับ การสร้างภาพนี้ขึ้นมาคนแรกอ่ะ มันทำให้เกิดความน่าเชื่อถือ ผู้ช่วยเราไม่ได้จ่ายยา เราเภสัชเท่านั้น เภสัชเท่านั้นที่จะใส่เสื้อกาว แต่ก่อนเราก็จะเห็นคนใส่เสื้อกาวเต็มเลย แต่จริงๆอาจจะไม่ใช่เภสัชเพราะเรามาจากความเชื่อหนึ่งก็คือเราเชื่อว่ายาเนี่ย มันเป็นอะไรที่มันต้องใช้ความรู้มาก ถ้ากินเยอะ ก็ได้รับผลข้างเคียงอันตรายมาก แต่ถ้ากินน้อยก็ไม่ได้ผลนะครับ ยาก็เลยเป็นสิ่งที่ต้องจ่ายโดยเภสัชกรเท่านั้น อันนี้ความเชื่อที่เราตั้งมั่นมา แต่ถามว่า ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วอะ ข้อเสียคืออะไรหรอ ร้านยาที่ไม่มีเภสัชต้นทุนถูกกว่ามาก ในทางธุรกิจเนี่ยก็คือสู้ไม่ได้จริงๆ คือร้านยาที่มีเภสัชนี่ต้นทุนก็ถูกกว่านะครับ มันเป็นเหตุผลว่าเราก็เลยคิดว่า เอ๊ะ ทำไงหรอ เราอยากให้มันคงความเป็นวิชาชีพจริงๆ และธุรกิจก็อยู่ได้ เราก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นร้านเราต้องใหญ่พอ ยอดขายต้องเยอะพอ ก็จะเห็นหลายๆร้านเรามีไซส์ค่อนข้างใหญ่ เพราะว่าถ้าเกิดมันต้องรับเรื่องของอ่ะค่าใช้จ่ายเรื่องเภสัช ร้านต้องมียอดขายเยอะมากพอที่รับค่าใช้จ่ายพวกนี้ได้ ก็เลยเป็นที่มารูปแบบแบบนี้นะครับ แต่พอผ่านมา ยี่สิบ ปีสักช่วง สิบ กว่าปีเราเห็น สิ่งที่มันเปลี่ยนคือเรื่องของคน คนเริ่มเปลี่ยนละ คนรุ่นใหม่ๆเชื่อว่ายาอันตราย ต้องปรึกษาเภสัชกรเท่านั้น เริ่มมีเรื่องของการมองหาเภสัชกรก่อนแล้วนะครับ ประจวบกับกฎหมายในช่วง สิบ กว่าปีที่ผ่านมาเริ่มเปลี่ยนละ บังคับแล้วว่าร้านยาต้องมีเภสัชกรเท่านั้นถึงจะจ่ายยาได้ ร้านยาคุณต้องมีเรื่องของการควบคุมอุณหภูมิต้องติดแอร์ อย่างแต่ก่อนเราเห็นว่าร้านยาก็ไม่มีติดแอร์เต็มไปหมดเลย จริงๆอุณหภูมิข้างกล่องยาระบุชัด ยี่สิบห้า องศา แต่อุณหภูมิเมืองไทยร้อนมากไม่มีทางอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ทุกร้านเลยต้องติดแอร์ จริงๆติดแอร์ไม่ใช่ให้คนทำงานสบายขึ้น แต่ติดแอร์เพราะกฎหมายบังคับให้ติดแอร์เพื่อควบคุมอุณหภูมิของยานะครับ แล้วก็มีกฎหมายใหม่อีกบอกว่าร้านยาต้องมีพื้นที่ไม่น้อยกว่า แปด ตารางเมตร คือทุกอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงไปตามสิ่งที่ถูกต้องเนี่ยมันตรงกับสิ่งที่เราวางไว้ตั้งแต่ต้น จากบทหนึ่งที่การที่มีเภสัช มันเป็นความเสียเปรียบมันกลายเป็นความได้เปรียบในยุคปัจจุบัน ยิ่งประจบกับการที่เราเหมือนกับเราเป็นแหล่งฝึกงานเภสัชเป็น role model ของเรื่องของร้านยาทำให้เราไม่ได้เป็นปัญหาเรื่องของหาเภสัชกรด้วยเภสัชกรเราอายุงานเฉลี่ย สาม ปีเลย เราก็จะเห็นว่าช่วงประมาณสัก ห้า ปีที่เริ่มฮิตเรื่องของร้านขายยามากมีแบรนด์ใหญ่ๆอยากมาเปิดร้านขายยาเต็มไปหมด
อืม
อยากเปิดพันสาขา สองพัน สาขาแต่สุดท้ายอ่ะ ไม่มีใครทำได้เหตุผลหลักๆคือเรื่องคน หาเภสัชไม่ได้ซึ่งเราไม่ได้มีปัญหานี้ แต่เหตุผลที่สองที่แบรนด์ต่างๆเข้ามาแล้วทำไม่ได้เนี่ยก็คือเรื่องของ ต้นทุนเภสัชด้วย ก็คือเปิดเยอะๆร้านเล็กๆมันก็ไม่คุ้มในเรื่องของต้นทุนที่ตอนนี้บังคับแล้วต้องมีเภสัชหมด แต่เราคิดอยู่แล้วว่าอยากมีตลอด มันก็เลยสร้างโมเดลที่เป็นรูปแบบนี้ตั้งแต่ต้น อันนี้คือความที่กลับมาเป็นได้เปรียบนะครับ ข้อที่ได้เปรียบของเราคือเราเป็นแหล่งฝึกงานน้องๆเห็นเราตั้งแต่ตอนเรียนละ
อืม
แหล่งฝึกงานเกือบๆทุกมหาลัยเลยแล้วก็นอกจากเป็นแหล่งฝึกงานเนี่ยบุคลากรของเราเป็นอาจารย์ที่มหาลัยด้วยคือเขาเข้าไปสอนหนังสือเขาด้วย แล้วก็เรายังเป็นหน่วยรับรองของจุฬาก็คือเภสัชเนี่ยพอจบไปแล้วต้องต่อใบประกอบวิชาชีพต้องมีการเก็บคะแนน เราจัดอบรมเก็บคะแนนได้ด้วย เพราะงั้นตั้งแต่ตอนเรียนจนถึงจบมา คือเขาอยู่เราอยู่ด้วยกันตลอดนะครับมันทำให้เราเข้าถึงเภสัชกรค่อนข้างง่ายกว่าแล้วก็อีกมุมหนึ่งเราก็เคยมาคิดว่าเอ๊ะทำไมที่โรงพยาบาลรัฐนะครับ เงินเดือนก็น้อยแต่เภสัชอยู่กันได้นานมากขณะที่ร้านยาเนี่ยมันก็เภสัชเงินเดือนก็เยอะกว่าแต่เภสัชอยู่ไม่ทน เหตุผลคือเรื่องสังคม ยกตัวอย่างเช่นสมมติเราเป็นบริษัทที่ทำงานอะไรสักอย่างแล้วมี ไอ ที อยู่หนึ่งคน ไอ ที อยู่ไม่ทนเลย เพราะเขาไม่มีเพื่อนคุยด้วย นะครับแต่ถ้าเป็นบริษัท ไอ ที เงินเดือนน้อยกว่า ไอ ที ก็ยังอยู่ทนกว่าเหมือนกันครับมันเป็นเรื่องของสังคม ปัจจุบันเรามีเภสัชกรหนึ่งร้อยห้าสิบคน มันเป็นสังคมเภสัชเลยมีเรื่องของการพบปะแลกเปลี่ยนความรู้มีการ training ต่างๆมันทำให้อยู่กันเหมือนพี่น้องอยู่กันเป็นสังคมใหญ่มากทำให้ไม่มีปัญหาเรื่องคนเลยครับทำไมเราถึงเป็นมีตั้งแต่ยี่สิบปีที่แล้วมีทุกอย่างที่มันเหมือนอนาคต
เออ เออมันดูเป็น
ทำไปก่อนนะครับ
เออกลายเป็นว่าเรามี pain point ไหมว่าเฮ้ยอันนี้คือปัญหาที่เราต้องปรับ
ครับ
ในในยี่สิบปีที่ผ่านมา
มุมหนึ่งอย่างที่บอกว่าผู้ก่อตั้งเป็นอาจารย์มหาลัยแล้วก็เป็นอาจารย์ที่สอนตัวเองมาด้วยนะฮะตัวเองก็ไปสอนมหาลัยเหมือนกันนะครับมันก็เลยมีความมุมนึงคือเราไม่ใช่แค่เรื่องของธุรกิจมุมนึงเรามีเรื่องของความเป็นวิชาชีพค่อนข้างเยอะ เราก็เห็นมาตลอดโหเภสัชต้องเรียนตั้ง ห้าหก ปีมันมีรายละเอียดเยอะมากในการที่เราจะกินยาหนึ่งเม็ดมีทั้งอันตรายมีทั้งเรื่องของขนาดยามีทั้งเรื่องของผลข้างเคียงเราก็เลยบอกว่ามันไม่ใช่แค่อะไรที่เหมือนกับว่าคุณมาช้อปปิ้งแล้วซื้อได้เหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตมันควรจะมีเรื่องของความรู้จริงๆเพื่อความปลอดภัย เราก็เลยบอกว่าไม่ได้ละยาต้องจ่ายเภสัชกรเท่านั้นตั้งแต่ยี่สิบกว่าปีที่แล้วมันอาจจะส่วนหนึ่งเพราะเราเป็นอาจารย์มาด้วย แล้วก็อีกมุมนึงคือทำไมถึงต้องมีร้านที่มีใหญ่มีเรื่องของการควบคุมอุณหภูมิ เรามองว่า บริษัทยาเนี่ยควบคุมอุณหภูมิทุกอย่าง คุณภาพมาดีมากแต่พอร้านยามันโดนแอดโดนแดดโดนความร้อนซึ่งอย่างที่บอกยี่สิบห้าองศาข้างกล่องอ่ะมันไม่ได้อยู่แล้วคือเรามีคำแนะนำที่ดีก็จริงแต่คุณภาพสินค้าที่ได้ไม่ได้ มันก็ไม่หายอยู่ดีก็เลยเป็นที่มาว่าเรื่องของการควบคุมอุณหภูมิเรื่องของควบคุมคุณภาพก็เลยเป็นคีย์หลักที่เราอยากให้ให้มันเกิดตั้งแต่วันนั้น เพราะว่านอกจากคำแนะนำที่ดีแล้วเนี่ยคุณภาพสินค้าที่ดีก็สำคัญ เรามีควบคุมมันหมดอายุด้วย
อ๋อ
ซึ่งอันเนี้ยก็กลับมาเป็นผลดีกับในช่วงผ่านยี่สิบปีเดิมเราควบคุมก็คือพยายามหมุนของไม่ไม่ให้หมดอายุควบคุมคุณภาพให้ดีเปลี่ยนคืนน้อยมาก สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ในปัจจุบันเราเป็นร้านยาที่เปลี่ยนคืนสินค้าที่เกือบเกือบหมด นะครับขณะที่ผู้เล่นรายใหม่ๆที่เข้าตลาดมาเนี่ย ถามว่าทำไมถึงทำไม่ได้เพราะเขาเปลี่ยนคืนไม่ได้ อันนี้คือจุดจุดแข็งที่เราได้มาในช่วงที่ผ่านมาถามว่าทำไมถึงเปลี่ยนคืนได้เกิดจากสองอย่างก็คือเราอยู่ในธุรกิจนี้มานานมาก สองก็คือเราเปลี่ยนคืนน้อยมาก นะครับด้วยอาการที่เปลี่ยนคืนน้อยมากทำให้ผู้ผลิตค่อนข้างเชื่อใจแล้วก็เอ้ยนิดหน่อยคืนได้หมด
ร้านยาของเราในเครือของเราเนี่ยค่ะมีประมาณกี่สาขาคะ
ตอนนี้เจ็ดสิบสาขาแล้วครับ
ทั่วประเทศเลยไหมคะ
ส่วนใหญ่จะอยู่กรุงเทพกับปริมณฑลเป็นหลักครับ
แล้วเอ่อเวลาเราจะขยายสาขาไปอะค่ะ
ครับ
ด้วยความที่มันเป็นธุรกิจที่ไม่เหมือนแบรนด์แบบว่าร้านค้าปกติอะเนาะแบบอาจจะไม่ได้มองจากกระแสนิยมอะไรเราเลือก location ยังไง
ครับข้อแรกก็คือต้องเข้าใจภาวะของประเทศเรากันว่าตอนนี้เราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วนะครับประชากรร้อยละยี่สิบอายุเกินหกสิบแล้วอะแล้วก็อนาคตก็จะมากขึ้นเรื่อยๆสิ่งที่เรารู้สึกก็คือเมื่อถ้าเป็นแบบสมัยก่อนเนี่ยเวลาจะซื้อยาเบาหวานความดันหัวใจเนี่ยข้างๆบ้านเราไม่มี เราต้องไปซื้อหน้าโรงพยาบาลเพราะงั้นเราก็เลยมองว่าการที่เข้าสู่สังคมผู้อายุในอนาคตเนี่ยมันควรจะมีร้านยาที่อยู่ใกล้ๆแหล่งชุมชน ก็คือสามารถที่จะมาซื้อได้โดยไม่ต้องเดินทางไปไกลและมีของครบทุกอย่างเพราะฉะนั้นการเปิดของเราอะฮะก็เลยเน้นไปเปิดในแหล่งที่เป็นชุมชนจริงๆ คือให้ทุกคนเข้าถึงได้ง่าย
ชุมชนจริงๆและหน้าที่ตรงนั้นต้องมีแบบ
ความหนาแน่นประชากรเยอะ
เออขนาดไหนคะ
ก็จริงๆก็ อาจเราเคยทำการวิเคราะห์อันดับแรกว่า เดิมเราเคยคิดว่าร้านยาที่ขายราคาไม่แพงหนึ่งล้านรัศมีหน้าสิบกิโล ใหญ่มากแต่พอเราเริ่มเปิดร้านยาเยอะๆจริงๆช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยรัศมีแค่ห้ากิโลเองนะครับกรุงเทพมีห้าสิบเขตเพราะงั้นเขตหนึ่งเปิดได้อย่างง่ายๆเลยสามสาขา
อืม
ในกรุงเทพเปิดได้หนึ่งร้อยห้าสิบสาขานะฮะเหมือนกันเราต้องการให้ประชากรทุกคนเข้าถึงยาง่ายเราก็จะกระจายออกไปในทุกจุดเลยคือเรามีตั้งแต่แบบโซนทุกโซนแทบจะมีทั้งหมดในกรุงเทพแล้วนะฮะ
อืมเฮ้ยแต่
ครับคือความกระจายในแต่ละโซนในกรุงเทพอะคือคีย์หนึ่งด้วย
แต่ว่าก็เหมือนวางเป้าไว้เป็นร้อยห้าสิบไหมคะ
ใช่ครับในกรุงเทพก็จะมาสักหนึ่งร้อยห้าสิบสาขาที่วางเป้าไว้
คิดว่าสักแบบอีกกี่ปีถึงจะได้ร้อยห้าสิบ
จริงก็อาจจะอยู่ที่จังหวะเวลาด้วยนะครับอยู่ที่การหาพื้นที่ได้ด้วยแต่คิดว่าไม่น่าจะ สองสาม ปีข้างหน้าก็น่าจะได้ละเพราะตอนนี้เราเปิดทีก็สิบสี่สาขาแล้วต่อปี
เราได้วางแผนสำหรับต่างจังหวัดด้วยไหมคะ
ครับ ตอนนี้ก็มองอยู่เหมือนกันครับในต่างจังหวัดก็หัวเมืองใหญ่ๆก็เป็นจุดที่น่าสนใจ ครับแต่ทำไมถึงเลือกกรุงเทพก่อนก็มีหลายคนบอกก็คืออาจจะเพราะเราเกิดจากกรุงเทพนะฮะแล้วก็ร้อยละสี่สิบของมูลค่าตลาดยาอยู่ในกรุงเทพด้วยมันก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมถึงเลือกกรุงเทพก่อน
ขอทายว่าหัวเมืองใหญ่ที่แรกน่าจะเป็นอีสานไหมคะ
ครับ จริงๆเรามองตะวันออก
เฮ้ย
ก่อน
ทำไมอะคะ
ขนส่งเดินทางง่าย
อ๋อ
มากครับก็อาจจะเริ่มตรงนั้นก่อนครับ
แล้วปริมาณเขาเรียกอะไรความต้องการในการของอันนี้เราได้ศึกษามาแล้วป่ะคะ
เรื่องสามแล้วฮะจริงๆหัวเมืองทางตะวันออกโตเร็วมากในช่วงที่ผ่านมายังไม่นับรวมในอนาคตที่จะมีเรื่องของ อี อี ซี ด้วย
อ๋อ อีซี
ก็ก็น่าจะมีผลเยอะอยู่มันทำให้การเดินทางเส้นนี้เยอะครับ ข้อแรกจริงๆตลาดยาดู เฉพาะร้านยานะครับ สี่หมื่น กว่าล้านจริงดูใหญ่มากนะครับ แล้วก็ ในช่วงที่ผ่านมาคือตอนนี้เราขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของตลาดแล้วอยู่ประมาณ สองพัน กว่าล้านถ้าคิดเป็นแค่ยาเนี่ยก็มาสักกลมๆก็สักประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสักแปดร้อยล้านแปดร้อยล้านจาก สี่หมื่น ล้านนี่คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่นิดเดียวสัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เอง นี่คือผู้เล่นเบอร์หนึ่งตลาดนะฮะมี market share สองเปอร์เซ็นต์ ตลาดมันใหญ่กว่าผู้เล่นมากมีมีโอกาสเยอะมากนี่คือคือข้อหนึ่งของตลาดร้านยาคือมันยังเป็นตลาดที่ในตลาดยาปัจจุบันของไทยเนี่ยกระจายมาก ไม่มีคนที่เป็นแบบเจ้าตลาดจริงๆ มันก็ยังมีโอกาสให้เราเติบโตอีกค่อนข้างเยอะนะฮะ อันนี้คือข้อที่ได้เปรียบของตลาด ประจวบกับเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุละ อายุเยอะขึ้นเกิดอะไรขึ้น ใช้ยามากขึ้น ใช้อุปกรณ์การแพทย์ต่างๆมากขึ้นนะฮะ เพราะงั้นเราเห็นชัดเลยว่าตลาดเกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยโตประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ทุกปีเลย ไม่ว่าเศรษฐกิจเป็นยังไงก็ตาม เพราะงั้นอย่างที่บอกว่าโอกาสไม่ว่าจะเป็นขนาดตลาดที่ใหญ่ มีผู้เล่น มีโอกาสเยอะมาก แต่ว่าเราจะไปถึงจุดนั้นยังไง ก็ตอนแรกที่เราคิดก็คือเรื่องของการที่เข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ด้วย ก็คือเรื่องของเงินทุน เงินทุนก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ค่อนข้างจำเป็นนะฮะ พอเข้าเรื่องเข้าตลาดได้เนี่ยมันก็ได้ไม่มีปัญหาเรื่องของเงินทุนละนะครับ เราเข้าตลาดมาสักสี่ปี ตอนยอดขายอยู่สักพันล้าน ก็ยังไม่ได้เป็นเบอร์หนึ่งนะฮะ ยังเป็นเบอร์หลังๆอยู่นะครับ ช่วงสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเราโตขึ้นอีกประมาณพันล้าน ปีที่แล้วเนี่ยจบที่ประมาณ สองพัน กว่าล้านละ ขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งตลาดละ เป้าของเราเป้าแรกคือการเป็นเบอร์หนึ่งตลาดเลย ซึ่งตอนนี้ก็ถึงแล้ว
เออ
ครับ
เราอีกพันล้านที่เพิ่มขึ้นมานี่พอใจเป็นที่พอใจไหมคะ
ก็เป็นที่พอใจ แต่ว่าอย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของเงินอย่างเดียว เลยรู้สึกว่า เอ้ย เราเข้าถึงคนนี้มากขึ้น เพราะที่นี่ยาจะไม่แพง แล้วก็มียาทุกอย่าง แล้วก็มีเภสัชตลอดให้ความรู้ คือเราเข้าถึงคนนี้มากขึ้น จากตอนณวันที่ สี่ ปีที่แล้วเนี่ย เรามี member ประมาณสักไม่ถึงแสน ตอนนี้เรามีสมาชิกอยู่ ห้าแสน กว่ารายละ แล้วเข้าถึงคนนี้มากขึ้นเรื่อยๆ เราได้เป็นที่พึ่งของคนมากขึ้นเรื่อยๆ อันนี้เป็นจุดที่เรารู้สึกว่าใช่เลยครับ
เป็นร้านยาที่มี member หมายถึง
จะมีสมาชิก
อ้าว
เรามีระบบสมาชิกด้วยเพื่อเก็บประวัติ
เฮ้ยแล้ว
คือถามว่าทำไมถึงต้องทำสมาชิกเดิมคือลูกค้าเราอะจะซื้อยาเบาหวานความดันหัวใจพวกโรคเรื้อรังเยอะ แล้วก็เป็นผู้สูงอายุเยอะนะฮะ ณวันนั้นลูกค้าก็บอกว่าอ่ะมาซื้อเอายาเดิม ก็ยาเดิมคือยาอะไรเนี่ย ก็คือคนเดียวกันบางทีจำไม่ได้เลยนะครับ แต่ว่าบางทีเราก็เจอแบบคนละคนอีกต่างหากนะครับ วิธีการคือเราก็จะมีสมุดเล่มหนึ่ง แล้วก็บันทึกว่าลูกค้าแต่ละคนเนี่ยต้องจ่ายยาอะไร กินยาอะไรประจำ แล้วถ้าเขามาเราก็เปิดสมุด แต่พอเราเริ่มขยายสาขา สิ่งที่เกิดขึ้นคือคนเดิมไปสาขาใหม่ที่เราเปิด พอใกล้บ้านกว่า แต่บอกยาเดิมเหมือนเดิมเลย
เออ
นะฮะ แล้วคนแก่ๆบางทีก็จำไม่ได้ อ้าว เม็ดสีขาวๆว่าแผงสีนี้สีนี้อะไรเงี้ย ซึ่งมันก็ค่อนข้างยาก
อืม
เพราะมันอาจจะทำให้เกิดการจ่ายยาผิดก็ได้ ก็เลยเป็นที่มาของการสร้างระบบเก็บประวัติลูกค้า ไม่ว่าจะไปซื้อที่ร้านไหนเนี่ย ตรวจได้ว่าเดิมเนี่ยใช้ยาอะไรอยู่ ก็เลยเป็นที่มาของการสร้างระบบ member เพื่อเก็บประวัติโดยเฉพาะ ไปมาพอใช้ไปเรื่อยกลายเป็น member มี ห้าแสน กว่ารายแล้วปัจจุบันครับ
แล้วเรามีแบบว่าสิทธิเอ่อสมนาคุณอะไรให้กับคนที่ซื้อยาเป็นประจำอะไรอย่างเงี้ยป่ะคะ
ก็พอมี member ปั๊บในปัจจุบันเนี่ยเราร้านยาอย่างที่บอกไม่ได้มีแค่ยา จะมีเรื่องของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับ เภสัชสำอาง มีเครื่องมือแพทย์ มีทุกอย่างเต็มไปหมด เรื่องขนมอะไรก็มีนะฮะ เริ่มเหมือนแบบว่าเป็นร้านยาที่เราเห็นที่อเมริกาที่แบบเหมือนมีซุปเปอร์ละ มีทุกๆอย่างนะฮะ ก็ยาเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเราขายราคาที่ไม่แพง ก็จะไม่ได้มีส่วนลดเลยมาก ที่มีส่วนลดก็จะเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆนะครับ บางชิ้นก็คืออย่างพวกเครื่องสำอางอาจจะลดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยให้ member
เรามีวิธีการบริหารยังไงบ้างแนวทางยังไงให้แบบเรารักษามาตรฐาน
ครับ
ไปได้ด้วยกัน
คือตอนนี้ด้วยพอมีหลายๆสาขาจำนวนคนที่อยู่ในองค์กรค่อนข้างเยอะมาตรฐานค่อนข้างสำคัญไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานการใช้ยาของเภสัชหรือมาตรฐานการบริการด้วยเพราะฉะนั้นเราก็เลยมีระบบ training ทั้งแบบว่าเข้าไป train เป็นคอร์สเลย หรือระบบ training ที่เป็นออนไลน์ที่ทุกคนสามารถที่เข้าไปเรียนรู้เอง จริงต้องบอกว่า gen นี้ก็เป็นเทคโนโลยีเยอะละก็คือเป็นเรื่องของการบางทีก็อยากเรียนรู้เองก่อนก่อนที่จะมีการ training จริงๆก็มีหมดเลยครับของเราปัจจุบัน
แล้วเป็นพนักงานร้านยานี่ต้องรู้อะไรบ้างคะ
ครับ อันดับแรกก็คงต้องอ่านชื่อได้ไม่งั้นก็เวลาที่แบบอ่ะยาอะไรอยู่ตรงไหนก็จะพูดไม่ได้ละแต่ว่าลึกๆเรื่องของอ่ะเราก็มีการ train ความรู้เบื้องต้นเพื่อเขาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้แต่การขายยาจริงๆก็ยังเป็นเภสัชเหมือนเดิม
เรามีการสอบวัดไหมคะ
ใช่ครับที่นี่ก็มีการสอบวัดด้วยก็จะมีเรื่องของระดับของความรู้ด้วย คือเรามีลงทุนเรื่องระบบด้วยระบบทั้งหมดเราเชื่อมกันหมด
ค่ะ
แล้วก็จะมีระบบวิเคราะห์แล้วว่าแนวโน้มตัวไหนเยอะน้อยแค่ไหนต้องซื้ออะไรก่อนมีระบบคาดการณ์แนวโน้มครับมันทำให้เราจัดซื้อได้ค่อนข้างง่าย
แล้วที่ผ่านมาสักสี่ห้าปีอะไรเงี้ยยาอะไรที่แบบว่าฮิต
ครับ เทรนด์ที่มันเกิดขึ้นใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
อันดับแรกก็เบาหวานความดันหัวใจเนี่ยพอสูงอายุเยอะขึ้นเนี่ยชัด และอีกสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงอาจจะเป็นเรื่องของโควิดด้วย พอหลังโควิดพฤติกรรมคนเปลี่ยนข้อแรกคือแต่ก่อนเราเราป่วยก่อนค่อยรักษา พอมีโควิดปั๊บทุกคน อยากแข็งแรงในเรื่องป้องกันนะฮะ เดิมเนี่ยก็จะบอกว่าวิตามินเนี่ยก็ไม่ใช่สิ่งแรกๆที่เราคิดถึงแต่ปัจจุบันเรากินวิตามินเป็นเรื่องปกติมากอยากเพิ่มภูมิก็กินซิงค์อยากรู้สึกวิตามินซีทุกคนกินเป็นปกติมากเพราะเดี๋ยวนี้คนจะเรื่องของไม่อยากป่วยเน้นป้องกันก่อนนะฮะถามว่าผ่านโควิดมาสิ่งที่ยังอยู่กับเราคือเชื้อไวรัสก็อยู่กับเราปกติ
อ่า
เพียงแต่สิ่งที่เรารู้คือเราต้องแข็งแรงขึ้นเพื่อจะไม่ป่วยแค่นี้เอง นะฮะ
แล้วมีปริมาณยาประเภทไหนที่คนเขาซื้อแบบกันเยอะนอกจากพวกวิตามินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบ
ครับ
เปอร์เซ็นต์ขึ้นแบบเห็นได้ชัดอะไรอย่างเงี้ย
ก็น่าจะเป็นกลุ่มเรื่องอะไรที่ช่วยเรื่องของการป้องกันโควิดป้องกันไข้หวัดใหญ่ อันนี้เป็นเทรนด์ที่เห็นเยอะขึ้นนะฮะจะบอกว่าเราไม่ได้มีแค่บริษัทที่ทำร้านยาเรามีบริษัทที่เป็นนวัตกรรมด้วยนะฮะจากข้อมูลหลายๆก็เลยทำให้เราไปพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เป็นนวัตกรรมเพิ่มมาด้วยไม่ว่าเป็นเรื่องผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเรื่องของ ฆ่าเชื้อไวรัสต่างๆนะฮะก็จะมีเพิ่มมาด้วยไปได้รางวัลจากต่างประเทศด้วยครับ
พอจะมีตัวเลขไหมคะว่ามันแบบเพิ่มขึ้นเท่าไหร่
ครับกลุ่มนี้จริงๆก็เพิ่มขึ้นตลอดนะฮะแต่อย่างที่บอกว่ามันก็เป็นสัดส่วนที่ยังเล็กอยู่
อืม
ครับ
เราคิดว่าแนวโน้มในแบบปีหน้าหรือว่าแบบสามสี่ปีข้างหน้าอะไรเงี้ยมัน
ครับ
มันมันมันจะเพิ่มขึ้นไปมากกว่านี้ไหมหรือว่าเป็น ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับยาตัวไหนโรคไหนหรือนวัตกรรมไหนที่จะเพิ่มขึ้นข้างหน้าบ้าง
ครับ ตอนนี้ถ้าจะเห็นเทรนด์ที่ชัดก็คือเรื่องของ การดูแลสุขภาพดีกว่านะฮะ ยาถามว่ายาเพิ่มขึ้นไหมยาเพิ่มขึ้นทุกปี ตลอดจากการที่มีคนใช้เยอะขึ้นนะฮะแต่สิ่งที่มันเป็นอัตราเพิ่มขึ้นคือวิตามิน มีการกินวิตามินเพิ่มขึ้นเพื่อป้องกันโรคต่างๆ อันนี้ค่อนข้างชัดกับอีกกลุ่มหนึ่งคือเรื่องของ beauty ละคนนอกจากไม่อยากตายไม่อยากแก่แล้วก็ต้องห่วงสวยด้วย กลุ่มนี้ก็โตขึ้นเหมือนกัน
งั้นขอแอบถามว่า
ครับ ครับ
แบบถ้าให้แนะนำวิตามินนี่คือกินอะไรดีคะสำหรับคนทั่วไปปกติ
จะบอกว่าจริงๆก็อาจจะเป็นโจทย์ที่ยากว่าจะกินตัวไหนนะฮะเพราะแต่ละคนไม่เหมือนกัน
เออ เราต้องดู point ของตัวเอง
ใช่ใช่ครับ คือสมมติเราอ่ะมีเราจริงๆก็จะมีวิตามินที่เกี่ยวเรื่องสายตา
อืม
ถามว่าคนที่จะได้ผลก็คงที่มีปัญหาสายตา พอกินแล้วถึงจะรู้สึก แต่ในคนปกติที่กินเข้าไปก็ไม่รู้สึกอะไร เหมือนกันเวลาที่เราดูก็คือถ้าเกิดเรามีวิตามินวิตามินสารอาหารตัวเยอะอยู่แล้วอะกินเพิ่มเข้าไปก็ขับออกก็ไม่ได้มีอะไร ครับเพราะงั้นการเลือกวิตามินบางทีมันดูเหมือนเรื่องง่ายๆ แต่ว่ามันอาจจะต้องเหมือนกับมีเภสัชคอยช่วยเลือกให้ด้วย นะครับว่าควรจะกินตัวไหน ถ้ามันใช่มันจะเห็นผลที่ชัดกว่า
อย่างที่พูดกันเนาะว่าเดี๋ยวนี้คนก็เริ่มหันมาดูแลสุขภาพกันถ้าสมมติว่าไม่มีข้อบ่งข้ออะไร
ครับ
เลยแต่ว่าอยากกินอะแนะนำไหมคะ
ก็แนะนำว่าจริงๆก็อยู่ที่ช่วงอายุ
อ่า
ช่วงอายุต่างกันจะไม่เหมือนกันแล้ว
อ๋อ
ใช่ พออายุเยอะขึ้นเรื่อยๆสิ่งที่ต้องระวังคือเป็นเรื่องของกระดูก เพราะงั้นมันก็จะมีเรื่องของการกินแคลเซียมเสริมในคนอายุเยอะๆ
อืม
หรืออย่างช่วงที่ในคนปกติ ถ้าต้องทำงานหนักบางช่วงก็อาจจะมีเรื่องของการกินวิตามินบางตัว เพื่อช่วยลดอาการอ่อนเพลีย นะครับวิตามิน บี ช่วยเรื่องสมอง ช่วงที่เราเหมือนกับทำงานหนักๆ หรืออย่างอ่ะบางทีมีเรื่องของการที่ดื่มแอลกอฮอล์เยอะ วิตามิน บี สลายเยอะก็ต้องกินวิตามิน บี เพิ่มเข้าไป
กินเพื่อแก้ไม่ได้กินเพื่อเสริมเหรอคะเออกินกินกินเพื่อแก้ไข
กินเพื่อได้ทั้งสองอย่างเลย
อ่า
กินเข้าไปเติมเพื่อให้มันทำลายทิ้ง
เอาให้เขา
<laughs> คือคนมีคนถามแอลกอฮอล์เยอะแบบอ่ะกินแอลกอฮอล์แล้วทำไงดี คือแอลกอฮอล์ทำลายวิตามิน บี เพราะงั้น กินวิตามิน บี เข้าไปก่อนเลยให้มันทำลาย มันก็ยังเหลือเยอะกว่า แค่นี้ครับ
อ๋อ
มันก็จะไม่แฮง ข้อได้เปรียบคือเรื่องของ ข้อมูลในฐานข้อมูลนะฮะมันเห็นเทรนด์บางอย่างอยู่แล้ว และช่วงต้นปีเราด้วยความที่เป็นแบบผู้ซื้อใหญ่ๆแล้วเราก็จะคุยกับซัพพลายเออร์หมดเลยว่า ให้เผื่อสต็อกให้เราด้วยนะ แต่ตัวที่เราเห็นเทรนด์ยังไงนะฮะอันนี้คือข้อได้เปรียบ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่คุยกันก่อนเนี่ยถึงเวลาที่แบบอ่ะตัวนี้มันแบบมีแนวโน้มที่มันเยอะมาก แล้วขาดแคลนไปหมดเลย เราก็จะขาดด้วย
อ๋อ
การที่เราคุยกันก่อนเนี่ยทำให้เรามีสต็อกที่ค่อนข้างได้เปรียบกว่า
แล้วด้วยความที่เราเป็นเบอร์หนึ่งเป็นรายใหญ่เลย
ครับ
กะคือการสต็อกยาอะไรอย่างเงี้ยเคยมีปัญหาบ้างไหมคะ
ก็อาจจะมีบางช่วงที่มันเป็นช่วงโควิดแต่จริงๆก็ต้องยอมรับว่ามีปัญหาเยอะนะฮะเพราะว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของยาแล้วมันจะมีเทรนด์อย่างเช่นวันดีคืนดีก็มีคนบอกว่าอ่ะฟ้าทะลายโจร ทุกคนก็แห่ฟ้าทะลายโจรไป คือซื้อไปเป็นเครื่องรางที่บ้านเลย
อ๋อ
<laughs> มีหลายคนที่ซื้อไปก็หมดอายุไม่ได้ใช้
อ๋อ
นะครับหรือช่วงต่อมาก็จะมีอ่ะช่วงนึงแอลกอฮอล์ก็หมดขาดตลาดเลยนะครับเพราะงั้นอันนี้เป็นสิ่งที่คาดการณ์ค่อนข้างยาก
ถ้าให้เล่าเรื่อง
ครับ
ประเด็นท้าทายแบบสถานการณ์ที่ท้าทายที่สุดก็น่าจะเป็นโควิดไหมคะสำหรับร้านยา
ใช่ที่มันท้าทายไม่ใช่แค่เรื่องของสต็อกสินค้าอย่างเดียวเพราะอันนี้เราอาจจะเตรียมได้ค่อนข้างได้เปรียบอยู่
อืม
ที่ท้าทายคือ ทุกคนปิดหมดแต่ร้านยาปิดไม่ได้ แล้วทุกคนก็จบว่าเอ้ยเราเราจะรอดไงพนักงานเราต้องทำงานปกติเลยตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะเราควรจะปิดหรือไม่ควรปิดแต่สุดท้ายอ่ะมันไม่มีที่พึ่งนะณนาทีนั้นนะฮะเรามองว่า อย่างน้อยร้านยามันคือที่พึ่งมันคือที่ที่ให้ข้อมูลที่ถูกต้องได้ว่าต้องควรจะทำยังไงสิ่งที่เราทำมากขึ้นก็คือนั่นเป็นเรื่องของการป้องกันที่บุคลากรและเป็นเรื่องของการที่เรา support หน้ากากอนามัยให้บุคลากรทั้งหมดรวมถึงเจลแอลกอฮอล์ทุกๆอย่างเพื่อเขามีโอกาสปลอดภัยมากที่สุดเครื่องกรองอากาศมีทุกอย่างหมด
เราวางแผนหรือวางเป้ากับธุรกิจนี้ให้โตไปเป็นยังไงบ้างในกี่ปีหรือว่า อยากแบบ ที่สุดในรูปแบบ
ครับก็จริงๆอย่างที่บอกเรามีสองตัว Healthlead นี่จะมีสองบริษัทคือบริษัทที่เป็นร้านขายยากับบริษัทที่เป็นนวัตกรรมนะฮะในฝั่งร้านขายยาเรายังมองว่าร้านขายยาที่มีทุกอย่างยังจำเป็นสำหรับชุมชนเราก็มองว่าการขยายไปเรื่อยๆเนี่ยเพื่อให้ทุกคนเข้าถึงยาเนี่ยครับที่ไม่ได้แพงมากแล้วก็สามารถที่จะมียาทุกอย่างอุปกรณ์การแพทย์ทุกอย่างได้จำเป็นหลายๆอย่างมันอาจจะดูแบบว่าถ้ายังไม่ได้เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเนี่ยมันไม่เห็นหลายๆอย่างนะอย่างเช่นถุงใส่น้ำเกลือแต่ก่อนนะฮะ ก็ทุกคนไปใช้ที่โรงพยาบาล แต่ปัจจุบันด้วยความที่มีผู้สูงเยอะขึ้นผู้ป่วยติดเตียงเยอะขึ้นเนี่ยต้องทำกันเองที่บ้าน นะครับมันก็จะเห็นของอย่างนี้เป็นที่ปัญหา หาค่อนข้างยากมากที่ดูดเสมหะอย่างเงี้ยที่ร้านทั่วๆไปก็จะไม่มีเราก็เลยอยากเป็นที่ที่มีอุปกรณ์ทุกอย่างยาทุกอย่างสองก็คือบริษัทที่เป็นนวัตกรรมนะฮะ เราสนับสนุนนวัตกรรมใหม่ๆของคนไทยนะครับตอนเราเข้าเป็นมหาชนใหม่ๆเราก็ได้เจอผู้บริหารของบริษัท โอ้ระดับอเมริกาที่ใหญ่มากเข้ามาแล้วเขาบอกว่าเขาอยากเอาของจากอเมริกามาขายเมืองไทยนะฮะเราก็บอกว่าเอ๊ะโอเคเลยคือเราเริ่มมีสาขาเยอะแล้วเราก็บอกว่าเป็นไปได้ไหมที่จะเอาของคนไทยอ่ะไปขายที่อเมริกา
อืม
สิ่งที่เขาบอกว่าได้เลยแต่คุณก็ต้องขึ้นทะเบียนที่อเมริกาให้ได้ก่อน ปรากฏว่าคนไทยน้อยมากที่ขึ้นทะเบียนได้ระดับนั้น
อ๋อ
คือเรื่องของมาตรฐานมันไม่ได้เราก็เลยกลับมาพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่เพื่อสร้างมาตรฐานที่จะส่งออกได้อนาคตก็คือเราก็อยากเอาของคนไทยไปต่างประเทศอันนี้คือเป้าหมายอีกอันหนึ่งข้างหน้าด้วยครับ
คิดว่าจะใช้เวลาสักกี่ปีดีคะ
เรามองว่าปีสองปีข้างหน้าเนี่ยจะเริ่มได้ละผลิตภัณฑ์เรามีที่ทำแล้วก็ไปได้รับรางวัลจากฝรั่งเศสจากหลายๆที่เต็มหมดซื้อแซงฝรั่งเศสเยอะแยะเลยครับตอนนี้เรามองว่าการจะไปต่างประเทศได้คุณต้องได้รับการยอมรับก่อนเพราะงั้นเราก็คือส่งผลิตภัณฑ์ไปประกวดนวัตกรรมต่างประเทศคือได้รางวัลมาค่อนข้างเยอะแล้วก็จะมีหลายตัวมากวิตามินเนี่ยฮะที่เราพัฒนามาคือเราไม่เราอยากได้วิตามินที่มีคุณภาพมากกว่าปกติ หรือตอบผู้บริโภคได้มากกว่าปกติคือเราก็มีใส่นวัตกรรมหลายๆอย่างจากคนไทยนะฮะแล้วก็เอาไปประกวดที่ต่างประเทศคือได้รางวัลมาเยอะแยะเลย นะครับรวมถึงล่าสุดที่เราได้มาเนี่ย ได้รางวัลแพลทินัมสูงสุดมาจากฝรั่งเศสก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเรื่องของฆ่าเชื้อไวรัส อันนี้อาจจะมองจากมุมมองของความที่เป็นเภสัชนะครับเราอยู่ร้านขายยาตลอดเวลาที่ คนมาหาที่ร้านยาก็จะบอกอ่ะที่เราเห็นบ่อยๆเจ็บคอ เจ็บคอถามว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่าติดเชื้อไวรัสไม่ได้ติดเชื้อแบคทีเรีย แต่สุดท้ายก็คืออ่ะถ้าตามที่เราเรียนมาคือถ้าติดเชื้อไวรัสเดี๋ยวหายเองเพราะมันไม่มียารักษาแล้วไม่ต้องกินยาอะไร
อืม
แต่ในความจริงคนไข้ที่มา ไม่กินคือไม่หาย
อืม
สุดท้ายทุกคนก็บอกว่าขอ antibiotic ซึ่งมันคือยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียแล้วมันก็เกิดการใช้ยาที่ไม่จำเป็นเยอะมากยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียเยอะมากยาแคปซูลสีเต็มไปหมดเลยที่ <laughs> เรากินกัน มูลค่าที่ใช้ยาที่ไม่จำเป็นมหาศาลแล้วสิ่งที่ตามมาคือดื้อยาด้วย พอกินยาโดยที่ไม่จำเป็นคราวหน้ากินก็อาจจะไม่ได้ผลนะฮะเราก็เลยไปพัฒนานวัตกรรมที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยฆ่าเชื้อไวรัสขึ้นมาเป็นสเปรย์พ่นคอนะฮะก็คือพอพอเริ่มเป็นเนี่ยก็ฉีดเลยส่วนใหญ่ที่ใช้ก็คือมันก็ทำให้ไม่จำเป็นต้องใช้ยาฆ่าเชื้อใช้การยาฆ่าเชื้อน้อยลงนะครับแล้วก็พอไม่ต้องใช้ยาฆ่าเชื้อไม่ดื้อยาคุณภาพชีวิตก็ดีกว่า
ตั้งเป้าร้อยห้าสิบสาขาในกรุงเทพแล้วก็จะส่งออกไปที่อเมริกา
ครับ
แล้วรายได้อะคะเรามีเป้าไหมในใจ
จริงเราตอนนี้เราอยู่อัตราโตเราอยู่ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกปีเลยแต่ว่าอย่างที่บอกว่าช่วง
อืม
สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นช่วงของการพัฒนาผลิตภัณฑ์อย่างที่บอกผลิตภัณฑ์ตอนนี้เราเริ่มออกมาได้หลายตัวแล้วที่มีเรื่องจากต่างประเทศ เรามองว่าการเติบโตของร้านยาเนี่ย สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราเติบโตอย่างนี้อีกได้อีกนานเลยเพราะว่ามันมีโอกาสเยอะ นะที่ผลิตภัณฑ์นวัตกรรมที่เราเพิ่งออกมาครับจะเป็น นิว S Curve ใหม่ที่ทำให้บริษัทเติบโตได้มากกว่า สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดูเหมือนเป็นออร์แกนิกของเราละ
อ่า
การเปิดร้านยาไปเรื่อยๆก็จะโตได้ระดับนี้แต่เชื่อว่าการที่เราผลิตภัณฑ์มีผลิตภัณฑ์นวัตกรรมเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยซึ่งเพิ่งออกมาเนี่ยฮะจะเริ่มทำตลาดจริงไปช่วงปีหน้าเรามองว่าอันนี้คือ New S Curve ละมันจะทำให้เราโตทะลุไปได้แบบที่ที่ที่มากกว่านี้ครับ ก็อย่างที่บอกจุดยืนของเราอะฮะตลอดช่วงที่ผ่านมาคือ ถ้าในแง่ธุรกิจอะ ถ้าเป็นยี่สิบกว่าปีที่แล้วเนอะมันควรเปิดร้านโดยไม่มีเภสัช ไม่เสียเภสัชด้วยไม่ไม่ต้องเสียค่าคนกำไรเยอะกว่าเยอะ แต่อย่างที่บอกว่า พอเราเป็นเภสัชเราบอกจุดยืนมันคือความปลอดภัยของผู้บริโภคสำคัญที่สุด คุณภาพที่ดีที่สุดสำคัญที่สุดนะครับ และพอจุดยืนนี้มาทำให้ณวันนี้เราขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งได้ ก็อยากบอกน้องเหมือนกันว่า จุดยืนสำคัญกว่า นะครับพอพอความรู้สึกของผู้บริโภคที่ดีต่อเราว่าเอ้เรามีความจริงใจเนาะเราจ่ายยาที่ที่ดีให้เขาอะฮะ เขาจะอยู่กับเราตลอด มันไม่ใช่เรื่องของราคาอย่างเดียว ครับ